ดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
มีคนบอกว่าใคร short ทองตามอาจารย์นิพนธ์น่าจะรวยแล้วค่ะเขาโดนยับเลยครับบอก
มันฝั่ง short มันได้เปรียบแล้วล่ะเนี่ยเราดูเนี่ย
ครับ
มันเพิ่งมีแท่งแดงแท่งแรกใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนที่มันเริ่มลงอ่ะมันจะมันจะยึกยักยึกยักยึกยักอยู่เนี่ย แต่มันบอกแล้วไอ้ขาวๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันมีสิทธิ์เห็นเนี่ย
ครับอาจารย์
อ่าโซน สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยมีสิทธิ์เห็นนะ นะครับก็แต่มันไม่ใช่ลงทีเดียวนะมันก็จะ เนื่องจากมันขึ้นมานานเนี่ยไอ้ cognitive dissonance เนี่ยแปลว่า คนส่วนใหญ่จะไม่เชื่อนะครับ
ครับ
อะไรที่ขึ้นมานานๆเนี่ย มันไม่สามารถเปลี่ยน ความคิดของคนว่ามันจะลงเนี่ย มันเปลี่ยนยาก นะ
ครับอาจารย์
อันเนี้ยก็แสดงว่า แต่ถ้ามันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสลงนะเพราะคนส่วนใหญ่ยังคิดว่ามันจะขึ้นได้ไงทุกทุกคนยังมองว่าลงอยู่นะมันก็จะผันผวนนะเขาเรียก
อ๋อ
cognitive dissonance
ครับ
นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเนี่ย มันเริ่มละมันเริ่มลงละเพราะฉะนั้นไอ้การลงแล้วจะลงไปเลยแรงๆเนี่ยมันมันไม่ใช่ครับมันมันจะมีลีลาในการลงนะฮะ
ครับ
แล้วมันขึ้นมาเยอะนะมันก็จะลงค่อนข้างที่จะยากนะฮะเนื่องจากทองมันไม่ได้มีพื้นฐานประกาศผลการดำเนินงานอะไรเหมือนกับหุ้นนะนะ
ครับ
มันมันก็จะเป็น มันก็เหมือนกับ เป็นเรื่องของ demand supply เป็นเรื่องของความเชื่อที่ไม่ตรงกันนะเป็นเรื่องของจิตวิทยาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แนวไหนที่ควรจะใคร short มาแนวไหนที่ควรจะปิดนะครับอย่าอย่าเพิ่งไม่มองลงไกลนะฮะ สองสองแปดแปดศูนย์นะครับนะฮะ สองแปดเจ็ดเจ็ดเนี่ยลงมาสองแปดเจ็ดหกเห็นไหมฮะ
ครับ
สองแปดหกสี่เพราะนั้นโซนแถวเนี้ย นะครับ เป็นโซนที่ใคร short มาเนี่ยก็ปิดได้นะ
อืม
เอาแบบเซียนๆเลยนะฮะ เอาแบบ trader เลยนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรกันมานะ
ครับ
โซนแถวนี้มีสิทธิ์เด้งไม่ใช่โซน short นะครับ
อ๋อ
แต่หลังจากเด้งแล้วเนี่ยโซนนี้เป็นโซนสำคัญ เนี่ย oversold ด้วยนะฮะ
ครับ อืม
ก็ การเด้งมีโอกาสเด้งเหนือนะฮะ สองเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าใครอ่ะไม่อยากเทรดนะที่พี่บอกแล้วว่า เวลาขา long เนี่ยก็ถือมาจากพันแปดเนี่ยก็โอ้โหเจอสองร้อยห้าสิบเหรียญก็ถือมาเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ สมมติคุณ short มาแล้วนะ คุณก็ถือไปนะฮะ
ครับ
โอกาสเด้งเนี่ยน่าจะ น่าจะคุณตั้ง stop loss ไปเลยนะครับสองเก้าห้าสามแล้วก็ คุณก็ดูไปสักเดือนนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณจะเห็นภาพเองนะครับ อ่าภาพเนี่ยก็คือ ถ้ามันไม่หลุดนะ สองเจ็ดห้าศูนย์นะก็กลับมาลองใหม่นะครับเพราะมันจะยังไม่จบนะครับ
ครับ
พี่อธิบายบ่อยๆว่ามันมันก็เกิดจากไอ้ soft landing นี่แหละความไม่แน่นอน นะครับ ไอ้สิ่งที่ทรัมป์มาแล้วคนคิดแต่ทีนี้มันก็จบไปแล้วมันไม่มันไม่ได้มันไม่จริงละมันไม่จริงตามที่บอกว่าทรัมป์มาจะดีนู่นดีนั่นอะไรเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นตามนั้นแล้วนะเพราะว่ามันเป็นตามกลไกนะครับว่าอะไรที่อยู่ข้างบนมันก็ต้องมีพักลงล่าง
ครับ
นะครับ ฝั่ง short ต้องบอกก่อนว่าไม่ง่ายเหมือนฝั่ง long นะครับมันจะค่อนข้างยากนะ เอาละแต่คนที่ short มาจากข้างบนโซนที่นะครับ เอาว่าสูงกว่าสองเก้าหนึ่งหนึ่งเอาสองเก้าสองเจ็ดแล้วกันสองเก้าสองแปดที่เราพูดถึงว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะ ก็อาจจะไปแตะได้เลยได้แต่ก็จะไม่ขาดทุนนะเป็นคนขี้เกียจเทรดนะ นะถึง short มาแถวนั้น แล้วถ้ากลับตัวลงอีกทีหนึ่งนะ ก็สัญญาณ short ที่ชัวร์ก็คือตอนหลุดไอ้เส้น สองเก้าหนึ่งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะ นั่นก็จะเป็น short อีกทีหนึ่งสองเก้าหนึ่งหนึ่งถ้าลงไป สองเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยการ short ที่ถูกต้องคือ
ครับ
short ตอนที่เด้งขึ้นไปเหนือสิบ day นะ อันนั้นก็ short แบบ ขายบ้านขายรถ short ก็ได้ยังไม่รู้ว่าตรงไหนนะการเด้งไม่แน่นอนนะครับ ก็ค่อย short นะยากยากเสมอครับ
ครับ
ยากเสมอก็ ถ้าใครปิดปิด long ที่มาจากพันแปดพร้อมเรานะ วันที่จำไม่ผิดก็แปดตุลา เนี่ยสองปีที่แล้วนะ เมื่อแปดตุลาย้อนไปปีสองสี่ก็ คงซื้อคฤหาสน์ได้แล้วนะ
ครับ
นะครับอันนั้นก็ไม่ต้องปวดหัวด้วยนั่นนิ่งด้วยนะ ทองก็ประมาณนี้นะครับว่า ขา short เริ่มได้เปรียบ นะครับเหมือนที่บอกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ส่วนบิตคอยน์ คือมีสองวิธีก็คือ ปิดไปครึ่งหนึ่งนะปิดไปครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ครึ่งหนึ่งนะไม่เอาไปเล่นละนะครับ ไม่เอาละหรือปิดไปหมดแล้วรอรอเล่นลองใหม่ เพราะว่ามันยังไม่ได้ชัดเจนว่ามันจะจบรอบนะครับ
อืม
อ่าแต่ถามว่าอย่างเงี้ยขึ้นได้ไหมขึ้นยากฮะ oscillator แบบนี้นะ ต้องรอให้ oscillator เสมอกันก่อนนะครับ เนี่ยก็อยู่ไปเขตที่ oversold super oversold นะฮะเนี่ยเด้งตามระบบก็คือเนี่ยพอ divergence ใน time frame สั้นก็จะเด้งนะ เด้งไปก็ก็ต้องดูนะ ส่วนคนที่มั่นมากๆเรื่องเชื่อเรื่องพื้นฐานของบิตคอยน์ก็ไม่ต้องทำอะไรนะก็ถือไป แล้วแต่นะครับ
ครับ
แต่คนต้องการ protect ก็ต้องดู ดูไปนะ effect นะฮะ effect ก็ ก็ยังยืนยันนะว่า ฝั่ง short ยังได้เปรียบอยู่นะฮะ การถือ short ก็ต้องมี stop loss เหมือนเดิมนะฮะ ใครถือมายาวๆนะฮะ ถือว่าเรายาวๆก็ดู stop stop day ก็อยู่ที่ อ่ามีมีเจ็ดเก้าหนึ่งอยู่จุดหนึ่งนะครับจากตรงนี้ยี่สิบนะฮะแปดศูนย์สี่นะฮะ S ห้าสิบ S สองห้าโอเคใช่ นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าวันนี้ก็จะมีหุ้นโชว์มาใหม่อ่าน่าน่าดูนะฮะ ตัวที่ rebound อยู่นะครับ อันนี้เราจะตอบคำถามด้วยว่าทำไมเราถึงปิดหุ้นนะครับเพราะเราไปดูข่าวหรือไปเชื่อว่ากำไรประกาศออกมาดีอะไรนู่นนี่นะมันไม่ใช่หรอกมันดูบำรุงราษฎร์นะฮะ นะครับ คือถ้าเรามีระบบอ่ะที่พี่บอกว่ามันจะลงมาโซนร้อยห้าสิบมันแปลว่าลงมาโซนเส้นขาวเนี่ยนะฮะ โซนเส้นขาวเนี่ย แต่พี่ถามว่ามันหลุดสิบมันได้ยัง มันหลุดแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นการ rebound คือหุ้นเนี่ยมันจบรอบแล้วถ้าเราดูเงี้ย คือคำว่าจบรอบมันจบตรงนี้แต่ pattern ตรงเนี้ย นะครับกับตรงเนี้ยเราดูงี้อ่านะฮะจริงๆมันจบตั้งแต่ตรงนี้นะฮะไม่ยอมจบมันดันต่อเห็นไหมฮะ มันดันต่อไม่จบดันต่อแล้วก็ดันอีกทีหนึ่งนะสุดท้ายมันก็คือ divergence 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 เหมือนกันเลยนะฮะแต่ pattern ราคาไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ทำ A B C อันนี้ก็เหมือนกัน ทำ A B แล้วก็อันนี้เป็น B นะฮะแล้วก็ลงทำ C เนี่ยแล้วก็ลงทำ C ละอันนี้เป็น C ครับอันนี้ก็ ถ้า pattern แบบนี้ก็คือหลุดมาละแล้วลงมาละลงมาตรงนี้แล้วก็เด้งนิดหน่อยฮะ
อืม
เพราะเกิด death cross เห็นไหมฮะ death cross death cross หลุดมาละแล้วก็ death cross ถ้าหลุดแล้วไม่ death cross เนี่ยต้องวิ่งกลับไปยืนเหนือยี่สิบห้ามันนะฮะ
ครับ
ยากละนะแสดงว่าไอ้นี่มันก็เป็นแค่การ rebound นะ
อ๋อ
อ่าเป็นการ rebound แล้วเราเห็นไหมครับว่าตัวนี้เขายืนขายของอยู่เห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวก็ลงมาเอาของโซนล่างเนี่ย ก็น่าจะเป็นโซนล่างๆที่ถ้าพูดถึง อ่าตามพื้นฐานแล้วก็ ร้อยต้นๆนะฮะอันนี้มันมันหมายถึงว่า
โอ้
เราวิเคราะห์ว่าหนึ่งหุ้นเนี่ย
ครับอาจารย์
มันเป็นหุ้นดีแหละ แต่มันอยู่ในตลาดที่ไม่ดี
โอ้ใช่
นะแต่มันก็อยู่ในอุตสาหกรรมดีนะมันก็ไม่ลงเอาตายหรอกนะ
ครับ
ครับชีวิตใหม่เนี่ยมันขึ้นมาจากสี่บาทนะชีวิตใหม่ของไอ้เนี่ยตั้งแต่ที่มันเคย suspend ไปทีสี่บาทเองนะตอน suspend อยู่ นะครับ พี อี ก็ไม่ได้ถูกอะไรมากนะครับอ่าเราก็ถ้าเรารู้ว่าตัวนี้มันเป็นการ rebound เนี่ย เราก็ต้องก็ทำใจอะนะว่ามันจะ rebound ตรงไหนมันไม่แน่นอนนะ
ครับอาจารย์
ขนาดตอนจบเนี่ยมันยังทำ A B C นะครับ มันยังทำไม่เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วว่า A B C นี่ของ time frame มันยังอยู่ในคลื่น C นะของ time frame มันเนี่ย นะครับหรือทำ A นะเนี่ยจบห้า นะแล้วก็ยังทำ A อยู่กำลังเด้งทำ B อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็คือถ้าเรารู้ว่า มันให้เราการเล่นครั้งนี้ก็คือเป็นการเก็งกำไรนะอันนี้เราก็จะเข้าใจว่าเออ
อืม
มันมัน มันต้องขายไม่อย่ามาถามว่าราคาไหนนะฮะ นะอย่างสผเนี่ยหลุดสิบมันยังฮะ
ใช่
หลุดแล้วนะฮะหลุดแล้วพอเราเล่นไม่ว่าจังหวะไหนนะเราก็รู้ว่าเป็นการ rebound นะครับ คือเราอย่าไปถามว่าลงถึงไหนนะฮะ ก็ถ้าวัดไว้เนี่ยแนวที่จะเด้งก็แปดสิบ แปดสิบเลย
ครับ
อันนี้จะเห็นในที่สุดเลยนะเดี๋ยวจะเห็นเห็นแปดสิบในที่สุด
อืม
นะครับเนี่ยสี่บวกหนึ่งจะสอนแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มันไม่ใช่แปดสิบอะมันอาจจะเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดที่มีสัญญาณ reversal อะไรเงี้ยมันจะบอกเองนะ นะครับมันก็จะลงตามราคาน้ำมันแสดงว่าราคาน้ำมันเนี่ยได้ได้ถูก ได้ถูกละ
ครับ
predict ละว่าเดี๋ยวราคาน้ำมันจะต้องลงนะฮะ
ครับ
มนุษย์ไม่มีเกมอะไรมากเขาเล่นเกมกำไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามอยู่ว่ามีสผเป็นยังไง ก็ลองลองแบบว่าขู่ตัวเองคือว่าถ้ามันลงไปแปดสิบขายร้อยสิบมันก็ยังกำไรนะฮะแล้วตามที่บอกนะครับ ขายก่อน X ใช่ไหมฮะ
ใช่
สูตรเดียวกันหมดเลยแสดงว่าตลาดที่เป็นขาลงตลาดไทยเป็นขาลงคนจะขายหุ้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปตามตอนอ่าไม่ถึงว่าถ้าตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยเราขายหุ้นก่อน X เรามารับเนี่ยจะได้มากกว่า
ครับ
มากกว่าปันผลนะฮะ นะครับ แต่ถ้าหุ้นเป็นขาลงอ่ะไม่ต้องรอ X ก็ได้ ประกาศอะไรพอคนรู้ข่าวหมดรับรู้ข่าวหมดก็ขายเลยก็ได้มันจะเป็น เป็นแบบเนี้ยจะมีบางตัวที่ไม่เหมือนก็เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเกมแบบนี้ไง เขาไม่ได้สนใจว่า แนวโน้มเป็นยังไงเขาไม่สนใจเขาจะทำ ธุรกิจเขาจะทำของเขาไปตลอดปีตลอดชาติแต่ไม่ได้สนใจว่ามันมีขึ้นมีลงไงใช่ไหม
ครับ
ครับเนี่ยอันนี้สผเนี่ยก็ต้องตามดูราคาน้ำมันนะฮะ อันนี้มันพีมันพิดิกนะว่าสุดท้ายแล้วว่าสผมันจะลงนะครับแต่มันพรุ่งนี้หรือเปล่าอะไรมันมันก็ไม่ได้บอกนะ แต่มันหลุดตรงนี้มาแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยรูปกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยมันหลุดมาละนะ อ่าแล้วก็ลงมาแถวนี้อ๋อมันมีแนวรับนี่ว่ามีเบาะนี่ว่าแถวนี้เห็นไหม เจ็ดสิบห้าถึงแปดสี่นะอ๋อเพราะนั้นไอ้ไอ้ที่เราล่าลงมาแนวรับตัวเนี้ยก็เป็นไปได้นะนะ นะครับเนี่ยแถวเนี้ยนะครับก็เป็นไปได้นี่เป็นไปได้ ก็เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเราจะต้องทำอะไรในขณะที่เราเข้าไปเล่น นะครับเนี่ยแถวนี้ rebound ไหมเราก็เล่นได้อาทีแคป พอดีเห็นอยู่ว่ามันเกิด อาการ อาการเจอยู่นะฮะ ครับเนี่ยวันนี้มีการขายออกมามีอะไรประกาศกำไรไม่อะไรแต่หลุดใช่ไหมฮะ แต่หลุดนะหลุดทีแคปก็ อันนี้มาจากปีไหนฮะสองพันยี่สิบหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน สองพันยี่สิบแหละแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาที่ไฮเดิมนะฮะ อันนี้ขึ้นเอ่ออันนี้จบแล้วแล้วก็เจอนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปีสองพันสิบนะฮะแล้วก็ขึ้นมาก็จบรอบแล้วล่ะนะฮะ จบรอบแล้วก็ โอกาสที่จะลงมาโซนเห็นเห็นสีม่วงๆไหมฮะ นะครับ ก็สี่หกสี่ห้าเนี่ยแล้วก็จะมีการ rebound อะไรเงี้ยนะ พอดู ที แคป แล้วก็ต้องดู Tisco ด้วยนะ พอหุ้นหุ้นสไตล์เดียวกันนะนะธุรกิจทำคล้ายๆกันมาจากไฟแนนซ์เหมือนกันนะครับ ที วี โอ ที วี โอ ไปดูเลยนะครับเขามักจะขึ้นนะไปดูราคา น้ำมันพืชเลยนะฮะไปดูราคาน้ำมันปาล์มเขาขึ้นลงตามราคาน้ำมันปาล์มนะครับ เราไม่ต้องเก็งราคา ที วี โอ เลยคาดได้อาจจะคาดได้ว่าตอนนี้นะฮะ ลองดูสิ ราคาน้ำมันปาล์มมันขึ้น นะครับ ก็เป็น commodity อ่ะเขาเขาจะไม่ไม่ได้สนใจใครนะครับนะก็จะเป็นขาลงตอนนี้เขาขึ้นอยู่ไปดูราคาน้ำมันปาล์มนะครับ เวลาเล่นก็เล่นสุดใจขาดดิ้นมันจะวิ่งตามราคาน้ำมันปาล์ม นะครับไปดู ราคาว่าเป็นไงนะ ก็ในตลาดลงก็มีขึ้นนะครับมีขึ้นอยู่นะอันนี้ราคาเนี่ยมันมันเหวี่ยงตามน้ำปาล์มเลยไปดูเอาว่าเป็นยังไงนะ ก็มีอะไรอีก มีอะไรถามอีกไหมครับ ถามที่เป็นความรู้นะอย่าถามที่แบบเป็นความกลัวเพราะว่า พูดตรงๆสอนไปขนาดเนี้ย มันพิธีการสอนให้อ่ะตอนนี้มันต้องสอนเอาตัวรอดมันไม่ได้สอนให้รวย
ครับ
พี่สอนอีกอย่างก็ได้นะครับ คุณจะอยากรู้ไหมว่าหุ้นมาทอบตรงไหน
ตรงไหนฮะ
คุณอยากรู้ไหม
ครับ
ตลาดเนี่ยมันจะ bottom ตอนที่นักวิเคราะห์ไม่เชียร์ซื้อหุ้นเลยสักตัวแล้วก็เชียร์ขาย
อ๋อ
เขาจะคนที่มองลงอ่ะตัวนี้มันเหมือนกับมีมีพี่คนหนึ่งแล้วก็มีคนอีกไม่กี่คน
ครับ
เอ่อที่ที่มองภาพใหญ่แล้วเรารู้อ่ะนะฮะแต่ นักวิเคราะห์เนี่ยเขาเป็นคนมองภาพเล็กนะฮะเพราะเขาโบรกเกอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ โบรกเกอร์ไม่ใช่กองทุนรวมนะครับกองทุนรวมเป็นมองภาพยาวโบรกเกอร์เป็นมองภาพอะไรฮะ เป็นมองภาพสั้นภาพกลางเพื่อทำให้ตลาดมันมี สภาพคล่องนะหน้าที่ของโบรกเกอร์นะก็ก็
ครับ
จะบอกให้ซื้อนะแต่พี่คิดว่านะ โบรกเกอร์ที่มีจรรยาบรรณนะคุณจะบอกให้ลูกค้าขายหุ้นนะ ไม่ใช่ให้ซื้อหุ้นซื้อไปก็ติดอ่ะอย่างเมื่อวานใครมารับผิดชอบมั่งอ่ะ เอ็ม ที ซี ใครเชิญมั่ง มานะฮะมาดู นะครับนะ เอ็ม ที ซี วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไม่เป็นไรนะฮะแต่ไม่ได้ยินใคร ใครแนะนำสวัสดิ์นะแต่ก็มีบางคนบอกว่าเดี๋ยวมันมาทุกตัวเนี่ย โดน เนี่ยสวัสดิ์โดนไหมวันนี้ โดนนะฮะหลุดสิบมันนะยังฮะ รอบนี้หลุดไหมฮะ หลุดไปละ นะครับดู เอ็ม ที ซี ไหมนะฮะ หลุดสิบมันหรือยังครับ หลุดมาแล้วเด้งกลับใช่ไหมฮะจากเมื่อวานใช่ไหมครับแต่โครงสร้างของเขาดีนะโครงสร้างเขาดีนะแต่พี่บอกเลยนะครับว่า ถ้ายื้ออยู่เนี้ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าพวกพวกเขาลงกันติดล้ออ่ะ
ครับ
ที่บอกว่าแม้กระทั่งเข้าไปในที่ดีอ่ะนะฮะติดล้อนี่ก็ไม่ไม่หลุดสิบมันมาตั้งนานแล้วนะฮะ
อืม
เอาว่าแย่ตั้งแต่เข้าตลาดเนี่ยคือเอาหุ้นลงมาหลอกขายเลยสรุปอะนะครับ ก็แย่ตั้งแต่หุ้นเข้าตลาดแล้วว่าเจตนาหุ้นมาขายทิ้งอ่ะก็ ที่พี่บอกนะติดล้อติดลมติดอะไรกันก็ว่าไปนะฮะ ครับก็ดูแล้วกันใครทำโบกไหนอะไรเงี้ยก็เจ็บใจก็ก็ จำมันไว้อะต้องรู้จักเจ็บต้องรู้จักจำอะนะฮะ
เห็นเมื่อช่วงต้นรายการครับมีคำถามมาเกี่ยวกับตัวหุ้น บี วาย ดี ครับอาจารย์ว่าเรื่องข่าวซุกหุ้นหนี้ผ่าน supply chain ของหุ้น บี วาย ดี เนี่ยมีความน่ากังวล
เล่นหุ้นแล้วคุณชอบหาเรื่องเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณถามว่าถ้าคุณรู้แล้วคนอื่นเขารู้เรื่องไหม
อืม
คนอื่นเขารู้ยัง คนอื่นเขารู้ไหมครับ
ยังไม่รู้นะฮะ
คุณรู้อยู่คนเดียวหรือว่าคนอื่นเขาก็รู้คุณจะข่าวมาจากไหนนะฮะ
อ่ะ
แล้วไอ้ซุกหนี้เนี่ยมันคือซุกหนี้แปลว่าอะไร ลองตีความสิ คือเวลาเขาทำรถยนต์เนี่ยเขาจะมี supply chain ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ส่งอะ supply chain มันเป็นบริษัทของเขาเหรอหรือว่ามันเป็นของคนอื่น
อ่า
อ่า บี วาย ดี ทำรถอะไรฮะมันก็จะมี บี วาย ดี เขาอาจจะถนัดที่ทำแบตเตอรี่ใช่ไหม
ครับ
เขาเอาไปซุกไว้ที่แบตเตอรี่ อ่านะฮะ เป็นบริษัทลูกเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคำถามนั้นไม่เพียงพอไงเป็นบริษัทลูกเขาอ่าเขาก็สามารถที่จะ
ครับ
เอาถ้าเป็นบริษัทลูกเขาก็ต้องไปรวมกำไรขาดทุนหนี้อะไรจากบริษัทลูกเป็นเป็นงบรวมอยู่แล้วอะ แต่ถ้าเป็น supply chain ที่ไม่เกี่ยวข้องเป็นคนนอกเลยมันก็ไม่เกี่ยวกันเนี่ยก็จะไปซุกหนี้ทำไมเขาอาจจะไม่ได้ซุกหนี้เขาอาจจะไม่ถึงว่า จ่ายช้านึกออกไหม
ครับ
หกเดือนเขาจ่ายเนี่ยจะส่งของไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาไปต่อไงใช่ไหม
ครับ
เออก็มีเยอะแยะไปหมดอย่างคุณเอาของไปวางเคาน์เตอร์เซเว่นนะหรือนะฮะ อ่าอีกหกเดือนมาเอาตังค์เนี่ยมันเหมือนกันไหม คือคือคำถามมันไม่ชัดไงแต่เราชัดก็คือว่าถ้าหลุดสิบ day เนี่ยถ้าเป็นนักเก็งกำไรเราขายฮะ เราเราไม่สนใจข่าว มันมันตอบไม่ได้ว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงนะฮะ คือถ้าจริงเนี่ยมันต้องมันต้องแบบว่ามีการดำเนินการเนี่ย ไม่ใช่ข่าวอ่ะมันต้องเป็นการดำเนินงานโดยโดยองค์กรของรัฐอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เข้าเข้าไปดูนะเรื่องของงบการเงินของคุณมีการซุกหนี้อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ หรือเราไปดูอ่า เราไปดูนะฮะ เราเราอยากดูเราดูซิ บี วาย ดี นะฮะ อันนี้บาบานะฮะ บี วาย ดี นะครับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะฮะ เราไปดูซิเขาซุกซุกหรือเปล่านะฮะก็คือถ้าข้อมูลไม่ครบนะพี่ก็จะตอบไม่ได้นะ
ครับ
เขาซุกหนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูซินะ คือเวลาเราใช้เทคนิคอะเราจะว่าไม่ใช่ข่าวนะนะครับเพราะข่าวเนี่ยมันทำให้คุณที่แบบไม่สบายใจแหละนะ นะครับเราดูงบแล้วเราก็ดูว่าเขาซุกหนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราลองดูซิ ซุกหนี้มันจะไปโผล่ที่ไหนมันก็จะกลายเป็นว่า มันไม่ประกอบในงบหรือเปล่าเรามาดู อ่า cash flow กันนะฮะ cash flow ก็ ก็จะเห็นว่าก็กำไรนะ กำไรอยู่แล้วก็ มี free cash flow ก็มี อ่าเนี่ยห้าสิบสองห้าสิบสอง ห้าหมื่นสองพัน billion นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นฮ่องกง ก็มีเงินเหลือเยอะ นะครับ เงินเหลือเยอะก็เนี่ยตัวเขาเองก็ ลงทุนไปอันนี้ก็ใช้หนี้ไปใช้หนี้ไปปีสองสามก็กู้หนี้เพิ่มนะฮะ ครับก็กู้หนี้เพิ่มนะฮะดูงบดุลนะฮะ balance sheet งบดุลฮะ ส่วนของหนี้สินนะเยอะนะ ก่อนหนี้สินนะเติบโตมาเยอะทุนโตน้อยแต่ก็เติบโตมาตามที่ทรัพย์สินก็โตโตมาด้วยนะครับ ก็จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าไอ้โครงสร้างพวกนี้มันเป็นยังไงนะแต่ถ้าบอกว่าเป็นเป็นบริษัทที่หนี้สูงอ่ะคือไม่ต้องไปซุกหรอก ตัวเองเนี่ยก็หนี้สูงแล้วอ่ะนะฮะ ดี อี สูงอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วสูงขนาดนี้จะต้องไปซุกทำไมล่ะเพราะว่าถ้าเราใช้เกณฑ์เนี่ยนะครับเอ่อ ดี อี หนึ่งต่อสองอ่ะ debt debt to debt to equity นะฮะ อันนี้มันก็สามเท่ากว่า <laughs> มันไม่ต้องซุกอ่ะมันจะซุกทำไม ใช่ปะ
ครับ
เออเนี่ยเรามันมีเหตุมีผลถ้าเรามาดูข้อมูลตอนนี้ว่า ไม่ซุกก็ดูไม่ดีอยู่แล้วอะแล้วจะไปซุกทำไม ซุกสักขนาดไหนอะซุกขนาดนี้ก็ถ้าใครดูตรงนี้อะตัวเรื่องหนี้สินอย่างเดียวก็ โอ้หนี้มันเยอะเว้ยมันไม่น่าซื้ออะถูกปะ
ครับ
คือมันไม่น่าซื้ออยู่แล้วอะถ้าเราดูตามทฤษฎีนะฮะแต่ถ้าเราดูอย่างหนึ่งว่า มันเอาเงินคนอื่นมาทำอ่ะนึกออกปะ มันเอาคนอื่นมาทำอ่ะเพราะฉะนั้นอัตรากำไรมันก็น่าจะดีนะนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับแต่ถ้าถ้าดูตามเนี่ยก็คือเราไม่รู้หรอกนะฮะพี่บอกว่าใครเรียนก็พี่จะรู้ว่าเราไม่รู้หมดหรอกนะฮะ ถ้าเราเก็งกำไรเรากลัวจริงแล้วหลุดสิบมันเราก็ขายไปนะฮะแล้วก็ค่อยว่าใหม่ยิ่งเรามีข้อมูลว่ามัน อะไรนะมีข้อมูลว่าเขาซุกหนี้อะไรเงี้ยเออเราก็ยิ่งมั่นใจเราก็ขายไปอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยวิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่า มันเอาเรื่องที่มาพูดอ่ะมันพูดอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะแต่เรื่องแฟกต์ข้อเท็จจริงเนี่ยเราเราไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะ
ครับ
เอ็ดเวิร์ดถ้าทุกอย่างจริงอ่ะ ไม่ต้องมีศาลฮะ
อืมใช่ครับ
ขยันในศาลขยันในขนาดในศาลเนี่ยที่เขาบอกแพ้ชนะกันบางทีก็ คนที่ผิดเนี่ย ชนะนะ
อืม
คุณจะหาความจริงในโลกนี้กับข่าวสารที่นี้เลยนะยิ่งแบบว่าไร้สาระนะหาวิธีการของเราดีกว่าที่จะลงทุน ควบคุมความเสี่ยงของเราให้ได้นะ
ครับ
ที่พูดบ่อยๆอ่ะคุณเป็น วี ไอ อ่ะคุณซื้อหุ้นเก่งฮะ แต่คุณขายหุ้นเป็นป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ วี ไอ เนี่ยมันต้องขายหุ้นเก่งเลยนะไม่ใช่ซื้อหุ้นเก่งอย่างเดียว บางคนก็ฟังน้องคนบอกเออมันซื้อหุ้นมานะกำไร ตัวหนึ่งมันกำไรสิบห้าเท่าอ่ะแล้วมันไม่ได้ขายอ่ะ แล้วก็เหลือศูนย์นะนึกออกป่ะ
ครับ
วี ไอ ต้องไปพัฒนาการขายหุ้นนะเพราะ วี ไอ เก่งเรื่องการการการหาหุ้นอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า วี ไอ ฟังพี่พูดเนี่ยแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะฮะว่า คุณจะขายหุ้นตรงไหนล่ะอ่ะพี่ยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณเป็น วี ไอ นะคุณใช้นะพี่ดูคามาด พี่ไม่ได้ไปพูดถึงใครนะ เดี๋ยวไปกระทบอีกนะฮะ คือเราดูว่าเนี่ยหลุดสิบมันยังไง
ครับพี่
แล้วถ้าคุณเป็น วี ไอ แล้วคุณขายอ่ะตอนที่หลุดสิบมันเนี่ยสิบสองบาทสี่สิบ
ครับ
คุณแค่ขอบคุณพี่ก็พอถูกป่ะ คุณปี วี ไอ แล้วคุณจะไป คุณไม่ใช่เจ้าของจริงๆอ่ะ แล้วคุณก็ไม่รู้จริงๆว่าจริงๆมันดีหรือไม่ดีนะฮะ
ฮะ
หรือเขาจะทำยังไงจะเอาลงมาซื้ออะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวแต่รู้ว่าเนี่ยมันจะต้องลงจนเป็นขาลงอ่ะ มันโอเคป่ะล่ะ มันแค่วิชาเอาตัวรอดอ่ะแล้วเดี๋ยวก็
ครับ
เราเราเป็น วี ไอ เราเก่งอยู่แล้วใช่ไหมครับในการดู variation ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราดูเราก็จะรู้ไง ว่าอ๋อแถวๆเนี้ยมันลงมาต่ำมากแล้วเราก็เอาเงินไปซื้อกลับ
อืม
แล้วก็ช่วยพยุงหุ้นที่เรารักให้มันยืนอยู่โดยที่ไม่ลง
ครับ
ก็ได้ทำไมจะต้องไป ยืนหยัดกับไอ้ วิธีการแบบเก่าๆเดิมๆที่ซื้อหุ้นแล้วมันขึ้นยี่สิบปีอ่ะแต่สมัยนี้มันไม่มีหุ้นที่ซื้อยี่สิบปีแล้วนะฮะ
ไม่มี
คุณซื้อ NVIDIA นะสองปีเอง
ใช่ครับ
ก็รวยได้ฮะไม่ต้องถือยี่สิบปี นะครับ อ่ะมีอะไรอีก อ๋อจริงครับมาเล่นรอบข่าว ถ้าอาจารย์อายุสี่สิบเจ็ดมีลูกไหมครับในไทย มีลูกเหรอเราแต่งงานเพราะเราอยากมีลูกนะ
ครับ
นะครับอ่าลูกเนี่ยมันมีพลังเนี่ยอย่างยิ่งอายุสี่สิบพลังหมดเนี่ยนะฮะ แต่มันมีมันมีเงื่อนไขเยอะไอ้คำว่าแต่งงานอยากมีลูกมันเนี่ยนะแต่แต่งงานแล้วไม่ถือว่าแล้วถูกต้องนะ ถูกต้องแต่งกับคนดีแล้วกันคนดีมีธรรมะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็จะแบบก็แก้ก็แก้ก็แก้อะไรก็ได้ใช่ไหมเออไปวันวันนึงไม่ได้มีเป้าหมายเลยพอลูกมาปุ๊บ โอ้ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนภาระมันเปลี่ยนเลี้ยงลูกคนหนึ่งโอ้ยแบบ
<chuckles>
มันมันแบบคนไม่เคยมีลูกไม่เข้าใจนะ
ครับอาจารย์
แล้วยิ่งถ้าเราไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นพลังที่เราแบบว่า เหมือนเรามีหนึ่งคนมากลายเป็นสิบคนที่ต้องสู้ตายอ่ะนะไม่ถึงว่าคนที่คนที่แบบอาจารย์นะคนอื่นที่ไม่รู้เป็นไงนะฮะ
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าลูกอาจารย์สองคนเนี่ยกลายเป็นอภิชาตบุตรเนี่ย
ครับ
เพราะมันเกิดมาเนี่ยอาจารย์ที่เคยเฉื่อยอยู่นะตอนเย็นก็ไปซ้อมดนตรีที่แบงค์ชาตินู่นนี่นั่นนะเพื่อนก็ห้าหกคนบนดนตรีเอากินเหล้ากันอะไรกันแบบ ไม่เป็นโลกเป็นภัยแต่พอมีลูกปั๊บ
ครับ
อืม ไปตอนเย็นนะฮะเสาร์อาทิตย์ขายประกันเอเอ
อ่า
โอ้ มันทำให้เราแบบต่อสู้ดิ้นรนที่แบบ อ่าได้ขายประกันก็ไม่รวยหรอกต่อสู้ดิ้นรนจนจนรู้ว่าไอ้เราลักษณะแบบเราเนี่ยแบบ คนแข็งแข็งแบบเราขายของยากนะ
ครับอาจารย์
ออกไหมฮะ ตอนแรกไม่เป็นนะฮะ แต่กลายเป็นว่าเราขายประกันเก่งมากเพราะเราเป็นคนจริงใจอ่ะ
อ่า
เราไปขายประกันเนี่ยเฉพาะคนที่เขาจำเป็นต้องซื้อถ้าเขาเขาไม่จำเป็นเนี่ย
ครับ
เราไม่ไปขายคนมีเงินฝากร้อยล้านเรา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 ไม่ขาย นะฮะแต่ขายแอปเล็กๆเนี่ยนะฮะแอปละล้านสองล้านเนี่ยขายคนละหมื่นสองหมื่นเนี่ยสำหรับคนที่มีภาระนะฮะโดยเฉพาะคนมี โอ ดี เนี่ยชอบเลยเราชอบขายมากคนมี โอ ดี นะ แล้วก็ช่วยไปได้หลายคนมากนะครับ
อืม
คือไอ้ไอ้เบี้ยประกันเนี่ยตอนเขาเป็นอะไรกันไอ้กรมธรรม์ที่เขาได้เนี่ย
ครับ
เชื่อป่ะถึงแม้เขาล้มละลายอ่ะ ยึดเข้ากองไม่ได้นะ ตกกับผู้รับประโยชน์
อ๋อ
เห็นไหมฮะเออมันมัน มีดีครับ แต่ถ้าแต่แต่ไม่เกี่ยวกับว่าแต่งแล้วถูกคนไม่ดีหรือไม่ดีนะ อันอันนั้นเป็นเป็นปัจจัยของการแต่งงานไม่ใช่อายุอย่างเดียวนะครับ
ครับอาจารย์
แต่มันมีพลัง มีพลังแต่บางทีก็แต่งงานไปแล้วไม่ทราบผู้หญิงผู้ชายครับ
อืม
อ่าผู้หญิง คือถ้าเจอผู้ชายไม่ดีนะไปเลยอะ ชีวิตแบบ แย่ไปเลยนะฮะ
ใช่
นั้นก็อันนี้ถามประเด็นอย่างเดียวอายุสี่สิบ จะมีลูกไหมครับในไทย อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันครับ ถ้ามีลูกได้แล้วมีฐานะดูแลลูกได้แล้วก็ มีครอบครัวที่ดีสามีที่ดีก็ ก็ก็น่าจะมีนะไม่ได้มีอุปสรรคอะไร ประเด็นปัญหาก็พอมีลูก ปัญหาหลักก็คือให้ใครเลี้ยงเนี่ยเรื่องยุ่งมากเลยสมัยนี้นะฮะอยู่คอนโดด้วยไอ้ทำไงวะอะไรเงี้ยยุ่งมากเลยนะ
อืม ใช่
อ่ะ
ใช่
ใช่ครับจริงค่ะชีวิตชีวิตจะเปลี่ยนถ้ามีลูกใช่ครับ แต่ลูกเขาไม่เข้าใจนะครับ คนเป็นลูกเขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกที่พูดตรงนี้นะว่า การเลี้ยงลูกหนึ่งคนนะ มัน ไม่ถึงคนที่มีวิญญาณของการเป็นพ่อแม่นะ มันมันมันมีหลายคนนะหลายรูปแบบนะฮะ อ่าว่าไงต่อนะฮะ มีอะไรอีกไหม
ครับอาจารย์ครับก็ประมาณนี้ครับ
อ่าก็อย่าไปซีเรียสก็ถ้าทำไม่ได้ก็
ครับ
ชาตินี้ทำไม่ได้เกิดชาติหน้าก็ทำใหม่นะไม่ถึงเล่นหุ้นนะครับไม่เป็นไรหรอก ไม่มีคำว่าสายหรอกนะฮะ แต่ถ้าทำได้ก็ก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าอย่าหลุดพันสองนะ
ครับ
หลุดพันสองนี่ไม่ใช่พื้นฐานนะครับ หลุดพันสองเป็นจิตวิทยานะ เพราะว่าพื้นฐานจริงๆอะไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ เอาตัวรอดคือคนเก่ง ไม่ใช่คนที่เล่นหุ้นแล้วได้เงินเยอะๆแต่ถึงเวลาเอาตัวรอดไม่ได้นะไม่ใช่คนเก่งนะคนเก่งคือคนที่เอาตัวรอดได้ ทุกสถานการณ์นะ นะครับถ้าคุณเปลี่ยน mindset แค่นี้ว่าโอ้ คำว่ารอดไม่ถึงว่าเรายังมีเงินเหลือที่ไปซื้อหุ้นข้างล่างตอนเกิดวิกฤตอ่ะเฮ้ยไม่เกิดประเทศไทยเดี๋ยวไปเกิดประเทศอื่นอะไรเงี้ย คือต้องมี mindset ที่ดีนะฮะ นะครับอันเนี้ยเขาถือว่าเก่งครับ แต่คนเล่นหุ้นมาจากล้านหนึ่งมีเป็นร้อยล้านสุดท้ายติดลบไปไปเล่นมาจิ้นใช้หนี้เขาไม่หมดอันนี้ไม่เก่งครับเอาตัวรอดไม่เป็นครับ นะครับอ่ะประมาณนี้สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับอาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับพี่ๆนักลงทุนครับก็ให้ความรู้กับเราในทุกๆวันเช่นเคยนะครับ